สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เข้ามาเมืองแล้วพี่น้อง ฝนตกครับมืดมาฝนโอ้ แล้วกันย่างมามาร้านไทยพี่น้องมาหากิน มีกินยังกัน กินก๋วยเตี๋ยว อ้าวข้ามข้ามโอ้ไฟแดงพอดีไฟเขียวพอดี กล้องก็สิสั่นเนี่ยนะพี่น้องมือถือ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นออกมานะครับโอ้ยมืดฝนมาแล้วคุณพี่น้อง ฟ้าฝน ไป เข้าเมืองอีกหนึ่งวันวันหยุดพี่น้อง เอาไปย่างทางนั้นติได้อยู่บ่ได้กัน นะครับเมืองเขาปลูกดอกไม้ บ้านนี้มีแต่ปลูกเบิดแหละพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศเช้าเช้า ประมาณจักโมงเดี๋ยวนี้แปดเก้าโมง ร้านเขาก็เปิดสิบโมงหมดแล้วพี่น้องสิบโมงกว่า โอ้ต้นสำสาบ้านเขาครับ อายุหลายเลยได้นี่ต้นใหญ่ขนาดนี้ เขาปลูกเป็น ไม้ประดับไปเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียวพี่น้อง หากมันนี่เนาะพี่น้อง หากมันใหญ่ เวลานั้นพุ่น ไหลเข้ามาพี่ครับ ฟุตบาทมันแตกมันก็ย้อนหากมันซ้ำสาเนี่ยครับเงื่อนคือพี่เวย คือเก่าโบราณ เขาก็อนุรักษ์ไว้นะพี่น้องนะ ซอยนี่ทะลุไปสนามกีฬาครับนั่นโอ้ สนามกีฬาอยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี่ไหมใช่ไหม เลี้ยวเห็นอยู่นี่ โอ้ เขากันยาโค้งไปบักไก่ นี่ครับร้านไทยข้างหน้า ที่เขาย้ายออกจากโกเด้นเนาะพี่น้อง ที่โกเด้นกับพระเทศยังพี่น้องเอ้ยยังคือเก่าอยู่
无，我无了，第二次你的奥利哥头无了，你你大爷讲叫你行行出来，
โอ้บรรยากาศลม
你放retirement 哦，再看你无咧，
ฝนวีวีมาแล้วครับพี่น้อง
啊，啊，你你开讲我无了咧，第二次无了咧，
เขาเพิ่งเปิดร้านเปิดอย่างอยู่
哎，你放了你逐逐逐。
ตึก คอนโด สูงเดียวพี่น้อง ก่อสร้างอย่างอยู่นี้ <laughs> อ่าครับโรงแรมแปดหนึ่งพี่น้อง ไปฮอดแล้วเนี่ย ไฟแดงพี่น้อง ร้านไทย
啊，这后面。
หนึ่งสามสาม รถเมล์ บ้านเขาเนี่ยปลูกต้นไม้ดีดีพี่น้อง คือบ้านเฮาบ้านเฮาส่วนหน่อย เกิดธรรมชาติหลายเนาะ แต่ว่าบ้านนี่โอ้ยปลูกอย่างเดียวไปใกล้บ่ได้บาด คือของเขาเนี่ยปรับไหม ปลูก โอ้บรรยากาศฝน ครึ้มเบิดมื้อแล้วเนาะนี่ ไปถึงร้านไทยแล้วพี่น้องเดี๋ยว ไปไปถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ